ยิ้มละลายเลย พี่ต้อมสวัสดีครับพี่ใหม่สวัสดีครับคุณใหม่สวัสดีจ้า ดูซังมินด้วยค่ะได้คือซังมินกำลังถ่ายรูปอยู่โอเคได้ครับ โอเคครับ สลับกันสลับกัน <laughs> ซังมินน่ารักซังมินน่ารัก ได้ครับเพราะว่าเขายืนคนละฝั่งนะทุกคนก็เลยแบบ พยายามจะสลับสับเปลี่ยนเฟรมนะครับให้ทุกคนได้แบบ ได้ภาพกันทุกคนเขามีเวลาน้อยประมาณ10 นาทีเองใช่ไหม เนี่ยฮะนี่น้องโมเมกำลังถ่ายด้วยนะ โอเค มือสั่นเลยเพราะว่ายกสูง คนเยอะเกรงใจแล้ว สวัสดีครับพี่เอ้าสวัสดีครับ ให้ดู พัดลมบริการด้วย น่ารักมากน่ารักมาก
ขอบคุณพี่ต้อมมาก
ได้สวัสดีครับยินดีเหมือนกันครับผม
ไม่มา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  เป็นไวไม่มาค่ะ
ดูความน่ารักของซังมินเนาะ take care แฟนคลับเนาะ
ใช่นะคะ
นางไม่มาค่ะใช่ไหม
แฟนคลับก็พัดลมเป่าให้ด้วย
ไม่ไม่ไม่
น่ารักที่สุด
เด็กเขาอยู่ เด็กเพื่อนเขายังอยู่คุณจะกลับได้ยังไง
คนก็ดูจริงจังอะนะ
ใช่ครับ
1,500ใช่ไหมคะ
<laughs> เมื่อกี้ 2,000 กว่าแต่ว่าทยอยไปแล้วครับ
เราต้องอยู่ตรงนู้น
ทุกคนเยอะมากบางทีแบบ การสลับสับเปลี่ยนของภาพแล้วก็จะแบบติดเฟรมติดคนนู่นคนนี้ไปด้วยนะครับต้องขอโทษด้วยทุกคนนะครับเพราะว่า เราโฟกัสที่แบบคนใดคนหนึ่งไม่ได้เพราะแฟนคลับเยอะมาก แฟนคลับเยอะจริงๆใช่ครับได้ใช่ เคมีอะไรจากขนาดนี้เห็นไหมเคมีอะไรจากขนาดนี้ โอ้คนเยอะมากอ่ะ คนเยอะมาก
ได้ถกไป
โทษค่ะ ต้นเดี๋ยวขอต่อเลยก็ได้
คนนี้คนเดียวจบแล้ว
แยกทีละคน
เออ
ให้พี่ต้นพักถือกล้องไปเลย
อาจจะ อย่า
เดี๋ยวพี่ต้นถือกล้องไปเลย
ลืมถ่ายกับเพชรด้วยนะครับน่ารักน่ารักนะฮะ
1 2 3มอง1 2 3
นะครับช่วงว่างๆเนี่ยถ่ายเพชรนะครับไปถ่ายก่อนได้นะครับช่วงว่างเพชรบ้างไปถ่ายกับเพชรได้นะ ใช่ครับ เอ่อ ใช่ใช่ ใช่สลับทั้งสองคนได้นะครับ
ไปถ่ายพี่เพชร
ไม่ใช่ครับ สลับสับเปลี่ยนกันนะครับแล้วก็น้องเพชรแล้วก็ซังมินอะไรเงี้ยฮะใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าไม่
น้องเพชรน่ารักครับน้องเพชรน่ารักยิ้มละลายใจแม่ยกมากๆใช่
ต้นไปถ่าย
อยากจะทะลุจอมาถ่ายด้วยมา
ทุกคนป้ายไฟอยู่ไหน
โอเคให้เห็นบรรยากาศก่อน ให้เก็บบรรยากาศตรงนี้กันนะเพราะว่ามีแต่บรรดาแฟนคลับนะครับให้ดูบรรยากาศเยอะมาก เยอะมากๆนะเพื่อนๆ ดูดิบรรยากาศเพียบ โอ้โห คือตอนนี้เหมือนเจ้าหน้าที่นะครับจะมา สวัสดีต้อมสวัสดีครับคุณชุติยาสวัสดีครับบางทีอาจจะ ดูนั่นไปนิดนึงนะครับเรื่องของภาพเรื่องของอะไรประมาณนี้เพราะว่าคนเยอะจริงๆแฟนคลับเยอะมากเห็นไหมครับว่าซีรีส์โปรเจกต์ยักษ์แบบนี้นะครับ เป็นที่โอ้โห ได้รับการตอบรับนะครับนอกจากแบบ family ของ ด้อมนินจาอยู่แล้วด้วยนะครับยังได้รับการตอบรับของทางช่องด้วยนะครับโอ้โห วันนี้นะครับสามารถดูได้ทาง ช่องบันเทิงของ MCOT นะครับทุกคนว่าวันนี้ บรรยากาศจะสนุกสนานแล้วก็คึกคักแค่ไหนทุกคนมาดูได้ สุดยอดมากๆเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างก่อน ดูมุมกว้างก่อน นะครับให้ดูมุมกว้างทุกคนจะได้บันทึกเนาะ ดูได้เลย ว้าว ไปหาตัวดินเหนียวกันก่อนดีกว่า โอ้โห ดินเหนียวยังรอโอเคครับผม รอมาก ต้องใส่แสงให้อ่ะ เพชรยินดีด้วยนะน้องรัก เป็นไงตามคาด
อีก1 นาที
ตั้งแต่วันที่27วันนั้นยังเขินๆอยู่เลยวันนี้แบบโอ้ได้เห็นน้องสำเร็จแน่นอนมาก <laughs> น่ารักจริงๆน่ารัก อ่ะให้ดูรอยยิ้มของเพชรอีกทีนึง นะ โอเคอ่ะถ่ายให้เอาได้พี่ต้องโอเค 1 2 3ไปใส่แสงเอานะ มันมืดนิดนึง ได้น่ารักที่สุดเลยเพชรเก่งมากน้องรัก ยินดีด้วยนะ อ่าฮะ วันนั้นนะครับจากวันนั้นที่แบบเราแซวน้องเพชรอยู่เลยว่าเป็นโจอี้นะฮะแล้วผมก็คิดว่าโจอี้นี่แหละน่าจะแบบมีแววเป็นดินเหนียวนะครับอันนี้แบบผมไม่กล้าออกตัวตั้งแต่วันนั้นแล้วผมก็ชอบแซวน้องเขาเพราะว่าขึ้นไป cast รอบแรกเนี่ยจนแบบกรรมการต้องบอกว่าให้แบบมาทำสมาธิใหม่อะไรแบบเนี้ยสุดท้ายแล้วก็ได้น้องจริงๆนะฮะได้น้องจริงๆ ก็ยินดีกับน้องเขาด้วยใช่ครับ
ไปปล่อยน้องไปเถอะ
หนูรู้สึกได้เลย
ตามไปถึงที่สุดตามไปถึงที่สุด โอเค โอเคอ่ะ
อันนี้สายสักลาย คนเจ้าพ่อมาก
ใช่เฉพาะ
ลงหมดเลยไหมแฮร์รี่แยมไปไหนอะ
ได้เลยโอ้ยโทษครับโทษครับ ลืมไปหรือเปล่าเราเดี๋ยวแม่ไผ่มานี่
จ๋า
มาไม่ต้องสัมภาษณ์เดี๋ยวนี้เดี๋ยวต้องหามุมสวยๆก่อน สวยทุกมุมอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีครับแม่ไผ่แม่ไผ่ครับในฐานะที่แบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะผู้สนับสนุนหลักเลยรู้สึกยังไงบ้างกับการได้ดินเหนียววันนี้
ดีใจมากค่ะ รู้สึกว่าดินเหนียวหล่อมาก เหมาะสมกับซังมินมากค่ะ จิ้นกันมากเลย ดีใจมากๆน้องต้อม
<laughs> ใช่ว่า
พูดไม่ถูกเลย
คือ
ร้องไห้ไปหลายรอบแล้ว
นะฮะ
ดีใจซาบซึ้งดีใจกับซังมินมากๆ
มีคนบอกว่าวันนี้ทำไมดูสวยเป็นพิเศษอ่ะ
อ๋อ ก็สวยหน่อยแหละ ขอวันหนึ่งงานออดิชั่นใหญ่ของซังมินเขาเนอะ
แล้ววันนี้ น้องเพชรเนี่ยคือดูเหมาะสมกับซังมินไหม
เหมาะสมค่ะจ้ะ
อ่ะ
เดี๋ยว
ได้เดี๋ยวมา
โอเค
เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนได้เดี๋ยวมา โอเคได้ครับ แป๊บนึงนะเพื่อนๆแม่ไผ่สวยเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ใหม่ มีพี่ๆแบบ นี่ น่ารักมาก ต่อเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวดึงมาสัมภาษณ์